ครับวันนี้เรามาดูการเปลี่ยนแบตของมือถือหัวเว่ยกันนะครับ ตัวนี้เป็นHuawei Y9 2019 นะครับ อาการแบตบวมดันฝาหลังเลยครับเนี่ยเห็นไหมนะครับ ปกตินี่ ถ้ามันฝาหลังไม่แยกแบบนี้นะครับ จะส่งผลไปดันจอด้วยนะครับ ดังนั้นท่านไหนที่แบตอาการบวมมากๆนี่แนะนำให้เปลี่ยนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะต้องทำการเลาะฝาหลังนะ พอดีเครื่องนี้เคยเปลี่ยนจอมานะครับ ดังนั้นฝาหลังจะไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ เนาะเราก็ใช้อุปกรณ์ค่อยๆงัดขึ้นนะครับเลาะๆขอบมัน ตัวนี้มีสแกนลายนิ้วมือนะ ดังนั้นในการทำต้องระวังนะครับ ระวังสายแพรสแกนลายนิ้วมือขาดนะครับ ก็ถอดน็อต ตัวครอบสายแพรสแกนลายนิ้วมือออก โอเคสักครู่นะครับ พอคลายน็อตออกเสร็จเราก็ งัดตัวสายแพรขึ้นเลย เพราะว่าสายแพรมันเป็นแบบลักษณะแบบ ช็อกเก็ตแบบกดลงนะครับ โอเค เนี่ยครับ ลักษณะสายแพรเป็นแบบนี้ แล้วก็งัดตัวนี้ขึ้น นะโอเคออกละเนี่ยครับ ลักษณะของสายแพรเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาดูที่ตัวแบตใช่ไหมนะครับ ตัวแบตบวมเฉ่งเลยนะครับ นะครับ นี่คืออาการแบตบวมเนาะนะครับ ทีนี้ถ้า แค่แบตบวมเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องถอดตัว body กลางนะครับ เราสามารถถอดสายแพรแล้วก็งัดขึ้นได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวครอบสายแพร สแกนลายนิ้วมือกับสายแพรแบตเป็นเดียวกัน ทีนี้เวลางัดแบตนี่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าตัว ของหัวเว่ยเนี่ยมันไม่มีตัวดึงเหมือนกับ vivo นะ vivo oppo Xiaomi พวกนั้นจะมีตัวดึงนะครับ แต่หัวเว่ยกับ Samsung นี่ไม่มีตัวดึงนะ ดังนั้นในการเอาแบตออกต้องระวังนะครับ ห้ามใช้เหล็กนะครับ มางัดโดยเด็ดขาดไม่งั้นจะเกิดประกายไฟ ถ้าจะงัดต้องมีอุปกรณ์รอง นะครับ เช่นตัวนี้ผมจะใช้พลาสติกตัวนี้นะครับ ก็ลองใช้เลาะออกดูก่อนนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ต้องช่วยงัด แต่ว่าเราจะต้องลอง นะครับ โอเค รู้สึกว่ากาวจะแน่นอยู่ นะครับ เราก็ใช้แผ่นรองแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ค่อยๆใช้อุปกรณ์ช่วยงัดนะครับ อย่าให้เหล็กไปโดนแบตโดยตรง นะครับ เพราะว่าเหล็กกับแบตเนี่ยมันจะเกิดประกายไฟ นะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ งัดนี่ก็งัดให้ ขอบนะครับ ขอบของขอบจอไอขอบของ body นะครับ เป็นตัวช่วยนะครับทำให้เรางัดขึ้นแบบนี้ นะครับเห็นไหม อาการบวมบวมมากเลยนะครับทำให้ไม่เก็บไฟ แล้วนานไปนะครับ จะดันจอนะครับ แต่ตัว body ของตัวหัวเว่ยตัวนี้รู้สึกว่า มันจะแข็งอยู่นะครับ ดังนั้นจอจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามันบวมมากๆมันออกข้างหลังไม่ได้ก็จะดันข้างหน้าก็อาจจะทำให้จอ burn ด้วยนะครับ ดังนั้นต้องระวังเลย ตัวนี้เป็นแบตที่เราสั่งมาใหม่นะครับ เป็นยี่ห้อมาโก้นะ แบตเป็นแบตมอกนะครับ ประกัน 1 ปี แบตนี้ความจุจะเท่ากันนะครับ มีบางท่านถามว่าพี่เราสามารถสั่งแบตที่มันเยอะกว่าเดิมได้ไหม แบตที่เขาทำออกมานะครับ จะมีขนาดเท่าเดิมนะ แล้วก็ก้อนจะไม่ต่างกันนะครับ ถ้าทำใหญ่กว่ามันจะใส่ body ไม่ได้นะครับ มันจะวางลงช่องเดิมไม่ได้ ดังนั้นแบตจะเท่าเดิมนะครับ ทีนี้เวลาสั่งแบตเนี่ยผมแนะนำให้สั่งแบตมอกนะครับ อย่าสั่งแบตที่เป็นลักษณะรูปเหมือนกันเป๊ะเนี่ย ถ้าเราไปดูในเน็ตเนาะ บางท่านไปดูแล้วรูปภาพเหมือนกันเป๊ะเลย ส่วนใหญ่พวกนั้นจะเป็นแบตจีนโดยตรงเลยครับ แบตแท้จะไม่ปล่อยออกมาจากศูนย์นะจำไว้เลยนะครับ มีแค่แบตมอกเท่านั้นที่เราสามารถสั่งมาใส่ได้ นะครับ ถ้าหน้าตาเหมือนกันเป๊ะนั่นคือแบตจีน 100% นะครับ แบตเทียบนั่นแหละนะครับ แบตเทียบก็คือแบตที่เขาไม่ผ่านมอกหรืออาจจะผ่านแต่คุณภาพมันต่ำแนะนำให้ซื้อแบตมอกมาใส่นะครับ มีประกันด้วย เดี๋ยวเราใส่ตัวนี้แล้วลองทดสอบดูนะครับ โอเค ขึ้นปกติ ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีในช่องมีเยอะเลยนะครับ ช่องสอนonline นะ ให้ความรู้เรื่องการซ่อมมือถือ ซ่อมโทรศัพท์ ซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับ iPhone iPad ทุกรุ่นเลยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับการแนะนำการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับ ที่ทุกคนสามารถแก้ได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ถ้าเป็นอาการหนักมากๆ อันนั้นก็จะเป็น เรื่องของ ฮาร์ดแวร์ที่มันหนักจนเกินไปนะครับ จะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าทำลงแล้วคนส่วนใหญ่ก็ดูแล้วทำตามไม่ได้เนาะ นะครับ โอเค แบตที่เราใส่ไปก็ถือว่า ปกติเนาะนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะทำการใส่ฝาครอบหลังนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็ใส่สแกนลายนิ้วมือก่อน นะครับ ยี่ห้อนี้ผมสั่งมาใส่ให้ลูกค้าก็ถือว่าโอเคนะครับ แบตมอกที่เห็นโดยทั่วไปตอนนี้จะมีอยู่ประมาณสัก3ยี่ห้อ4ยี่ห้อนะครับ ถ้าเป็นของพวกซัมซุงนะครับ ซัมซุงนี่คนจะใช้ ยี่ห้อคอมมี่นะที่เห็นเขาใช้กันเยอะนะครับ แล้วก็มันจะมียี่ห้อรีพัทนะครับ แมงโก้แล้วก็ จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ว่าอีกยี่ห้อหนึ่งนี่ ราคาถูกมากนะครับ100 กว่าบาทก็มีนะครับ อันนั้นผมไม่แนะนำนะเพราะว่าบวมเร็วมากเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ติดกาวนะครับ ติดกาวที่ขอบ body เพื่อให้เวลาเราวางฝาหลังลงไปเนี่ย มันจะได้ติดนะ บางท่านถามว่ากาวที่ใช้เราใช้กาวตาช้างได้ไหม ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ากาวร้อนเนี่ยอาจถ้าไปโดนแผงวงจรจะทำให้แผงวงจรเสียหายนะครับ ดังนั้นกาวที่ติดเนี่ยจะต้องเป็นกาวยางนะครับ กาวยางจะมี2แบบคือกาวใสกับกาวดำนะ ถ้าเป็นกาวใสจะเป็น T8000 นะที่ผมใช้ ถ้าเป็นกาวดำจะเป็น T7000 เนี่ยตัวนี้ บางท่านถามว่าใช้กาวที่เขาแถมมาได้ไหม อันนั้นก็ได้ครับ แต่คุณภาพจะต่ำมากนะ ถ้าติดจอนี่คงไม่ได้นานครับ จอจะแยกออกจากกันเลย นะครับ หรือบางทีอาจจะทำให้ตัวจอเนี่ยเกิดการช็อตด้วยนะ เพราะว่ากาวมันเหลวมากนะครับ มันคุณภาพไม่ได้อะพูดตรงๆก็ตามนั้นนะครับ ก็ถ้าจะให้ดีก็ต้องซื้อกาวแยกต่างหากนะครับ กาวแยกที่เป็นหลอดที่ผมใช้เมื่อสักครู่นี้หลอดหนึ่งก็ประมาณสัก80กว่าบาทนะครับ หรือถ้าเป็นรุ่นใหญ่กว่านั้นก็อาจจะ100กว่าบาทนะครับ หลอดหนึ่ง ตอนนี้เราก็ใส่ น็อตเรียบร้อยตัวครอบนะครับ ใส่สแกนลายนิ้วมือจากนั้นก็วางฝาหลังลงแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาหนังยางรัดทิ้งไว้เลยนะครับ เสร็จจากตรงนี้นะครับ เอาหนังยางรัดทิ้งไว้ประมาณสัก 10-20 นาที นะครับ เพื่อให้ตัวฝาหลังเนี่ยกาวมันแห้ง นะครับ แล้วก็เราก็ชาร์จทิ้งไว้เลยทีนี้นะครับ กระตุ้นแบต ที่เราสั่งมานี่มันมีไฟอยู่นะ แต่มันจะไม่เต็มนะครับ เพราะว่ามันเป็นแบตที่เขาประจุตั้งแต่โรงงานนะครับ เราก็ต้องชาร์จทิ้งไว้ประมาณอย่างน้อยสัก6ชั่วโมง นะครับ ชาร์จทิ้งไว้เลย นะครับ เพื่อกระตุ้นแบต โอเค ตอนนี้ก็เอาหนังยางรัดทิ้งไว้ครับ จากนั้นก็ปล่อยชาร์จทิ้งไว้เลยนะครับ โอเค ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมีเยอะเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ตรงกดติดตามมันจะมีรูปกระดิ่งอยู่นะครับ ให้ท่านกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ มันจะ เด้งแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปเนาะ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ